สวัสดีค่ะ วันนี้เรานะคะจะมาโชว์พ่อยักษ์เขียวนะคะ หนุ่มหล่อของเรานะคะ ของแท้มาถึงมือแล้วนะคะทุกคนนะคะ ตัวนี้ใครหลายๆคนก็รออยู่นะคะ เดี๋ยวขวัญจัดส่งให้เลยนะคะ อันนี้ขวดแท้นะคะ ขวดของแท้เนี่ยประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ห้าร้อยเก้าสิบ วันนี้เราจะมาลงนะคะ มีตัวล็อกด้วยนะคะ จะมาลงขนตาปกติเราจะใช้ซองเทสเนาะ กดง่ายมากนะคะ แค่กดจึ๊กเนี่ยก็ลงเลยนะคะ วันนี้เราจะมาลงขนตานะคะ ตอนแรกว่าจะลงขนคิ้วแต่ว่า บังเอิญขวัญใจลืมนะคะ <laughs> เขียนคิ้วซะแล้วนะคะ สังเกตแพรขนตานะคะ ดูดิ ขนตายาวดกหนาขึ้นนะคะ ใครที่นะคะปรารถนานะคะ ที่จะมีขนตาดกยาวงอนนะคะ แพรหนาเหมือนขนตาปลอมนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ หนวดเครานะคะ ก็ใช้ได้นะคะ จอนนะคะ อยากจะมีหนวดมีเครามีจอนใช้ได้เลยค่ะทุกคนค่ะ ป๊าดพี่น้องเบิ่งขนตาตินี่ ขนตาแพรยาวหนาดกดำขึ้นเยอะมากนะคะ อันนี้ใช้ให้เห็นจะๆคาตาเลย เดี๋ยวจะลงผมให้ดูด้วยนะคะ ทำไมต้องใช้ cotton bud รู้ไหมคะ เพราะว่า ขนตาเรานะคะ เป็นอะไรที่นะคะ มันใกล้ตาเนาะละเอียดอ่อนนะคะ ใช้ cotton bud มันจะสะดวกสบายง่ายนะคะ ต่อการนวดนะคะ เนี่ยที่ขวัญทำทำคือการนวดด้วยนะ นวดเพื่อกระตุ้นนะคะ กระตุ้นเซลล์ กระตุ้นนะคะ ให้ เร่งงอกได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งขนตาบนขนตาล่างนะคะ ไปพร้อมๆกันเลย เออ เห็นไหมคะ ขนตาดกหนานะคะ ตรงที่ไม่มีขนตาขึ้น ขนตาเราก็ขึ้นด้วย เออ ดีมากเลย ขนคิ้วก็ทาได้นะคะ ขนคิ้วขวัญนี่ยาวขึ้นเยอะมาก นะคะ จากปกติแล้วขนตาจะไม่ค่อยดำเนาะ เป็นคนสักคิ้ว เออ สักคิ้วได้พี่น้อง อะ เสร็จแล้วลง ลงนะคะ ขวัญจะเป็นคนที่มีปัญหาข้างๆนะคะ ถ้าใครติดตามทุกๆคลิปก็จะรู้ว่าช่วงนี้นะคะ ขวัญจะมีปัญหาเมื่อก่อนย้อมดัดยืดนะคะ ย้อมดัดยืดทีนี้ เออ ลงให้เห็นเลย กดง่ายมากทุกคน ที่สำคัญอย่าลืมนวดนะคะ ย้อมดัดยืดแล้วมันเจอไดเนาะ เขาไดกว่าจะผมจะตรงได้เนี่ย เออ ลูกค้าคนนี้เข้าร้านทีไรนะคะ <laughs> ช่างเสริมสวยต้องป่วยใจกันเลยทีเดียว เพราะว่าผมอยากโศกนะคะ แล้วยิ่งยืดบ่อยๆนะคะ เวลาเขาดึงดึงดึงเนี่ย เวลามันขึ้นใหม่มันจะหยิกนะ เหมือนผมเราดีด <laughs> ผมมันก็สิหยิกก็เก่าพี่น้อง เวลาเขาร้านเขาเจ้าสิกุ้มใจแล้ว โอ๊ย ตัวไอ้ลูกค้าคนนี้มาอีกแล้วนะคะ จากที่ยืดครั้งแรกเนี่ยอยู่ได้เป็นปีนะคะ เมื่อเรายืดต่อเนื่อง ยืดต่อเนื่อง ต่อเนื่องกันบ่อยๆอ่ะ สามเดือนยืด สามเดือนยืดเนี่ย ผมขวัญมันถึงมีปัญหาไงที่ร่วงแล้วไม่ขึ้นเนาะ มันเจอสารเคมีแล้วก็เจอความร้อนนะคะ ขวัญจะเน้นช่วงตรงนี้แหละ เพราะว่าเราจะมีปัญหาช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชายคนไหนที่มีปัญหาหัวล้านนะคะ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีเนี่ยสามารถใช้ได้เลยนะคะ ขวัญการันตีด้วยเลยว่านะคะ คนที่มีรังแคนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ด้วย ไม่ได้ดีมีดีแค่ผมงอกใหม่นะคะ ทุกคนแต่มีดีเรื่องนะคะ รังแคนะคะ ช่วยเรื่องรังแคได้ด้วย แล้วก็สามารถชะลอหงอกได้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะ จากคนอายุ สี่สิบห้า นะคะ ใครเจ้าของแบรนด์เราเอง <laughs> อายุ สี่สิบห้า นะคะ หงอกแซมๆขึ้นมา เจ้าของแบรนด์เห็นหัวตัวเองตกใจค่ะ รีบเอาเซรั่มไปใช้ต่อเนื่อง หนึ่ง เดือนนะคะ ถามว่าหงอกมันหายไปเลยไหม จากเส้นขาวๆหงอกๆ มันจะเริ่มปรับตัวนะคะ สภาพสีผมเป็นสีน้ำตาลนะคะ เออ เหมือนเราฟื้นคืนความหนุ่มสาวนะคะ อ่อนเยาว์ให้กับเส้นผมนะคะ ทุกคน ประมาณนั้นนะคะ จะไม่เหมือนย้อมนะ ต้องเข้าใจกันใหม่นะ เออ ไม่เหมือนว่าเอาไปลงแล้วจะดำเลยนะคะ แต่เริ่มปรับสภาพนะคะ คลิปนี้ก็อยากจะฝากไว้เนาะ ผมไม่ฟูด้วยนะคะ ลงต่อเนื่องนะสภาพเส้นผมดี เส้นผมหนา ขนคิ้วหนา ดกดำ งอนเงายาว <laughs> สุดยอดมากนะคะ เมื่อใช้แล้วต่อเนื่องแล้วนะคะ มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าทุกคนนะคะ จะหลงรักนะคะ น้องเซรั่มยักษ์เขียวของเรา เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เสริมสร้างนะคะ การเกิดใหม่งอกใหม่แข็งแรงรากแข็งแรง แล้วก็หนาดกดำขึ้นแน่นอนค่ะ